อ่ะ สบายดีพี่น้องหมดสบู่ทุกคนหมดสมองสบอนจ้าบ่นี้แพรวาสิมาฉลอง10,000 sub ด้วย เอาเร็ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อวันนี้ฉลอง10,000 sub แพรวาพา
สาวลาวพากินแพรวา
สาวลาวพากินครับผม
อ้าวฉลองอีหยังมาฉลองไอ้ ชานมไข่มุกแล้วพี่น้องเนาะอัน10,000
ชา นมไข่มุก
sub แล้วพี่น้องเด้อ
ชาไข่มุก
มากินกันเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง สาวลาวพากินแพรวาจ้านี่ มายกพร้อมกันเนี่ยอาศัย
โอ้ชิมาชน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 
ฉลอง 10,000 sub ด้วยชานมไข่มุกกันจะมาส้มแก้ว
ชน
หนึ่งสองสามเร็วเปียงเฮมา
เฮ้ ย
ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องได้หลายจ้าที่มาเป็น มาซอยเสียซอยหลันเป็นกำลังใจให้แพรวามาตลอดนะจ๊ะเนาะ จนถึงมาถึงจุด ครบ10,000 sub แล้วจ้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อฝนเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าที่เป็นแรงเชียร์แรงดันซอยผลักดันให้แพรวามาถึงจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณจ้าบ่มีคำใดสิมาอันตอบแทนพี่น้องนะจ้ะมีแต่คำว่าขอบคุณนะจ๊ะเนาะ แล้วก็พี่น้องที่ ขอให้พี่น้อง ที่ว่าเขามาเชียร์มาดันแพรวาขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองเนี่ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้า จักสิหาแนวใดมิแต่เนี่ยมันบ่จักเฮ็ดหยัง อันนี้ก็บ่สบายที่บ่ได้ลงคลิปคือนายสุนันท์บ่สบายได้อพี่น้องเด้อ จักสิเฮ็ดคลิปหยังมึงที่น่ะเพิ่นบวมพี่น้องบวมเป็นโรคหนังแข็งจ้ะ ฝากพี่น้องคือเก่าจ้ะซอยเสียซอยดันซอยเป็นกำลังใจให้แพรวาไปถึงฟังจ้ะ ให้ไปถึงฟังซะ เพราะว่าตอนนี้ก็ บ่ทันได้ผ่านจ้ะส่องบ่ทันได้ผ่านนี่จ้ะ ซอยแพรวาให้มันถึงจุดหมายซะเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่มา เสียมาดันแพรวาตลอดจะให้กำลังใจมีแต่พี่น้องถามว่าคือบ่ ส่องคือบ่เห็นผ่านจักเทื่อสาวแพรวาคือบ่เห็นผ่านจักเทื่อส่องนี่ว่า
คนไปแล้วไม่ได้ คนไปหลอกครั้ง เดี๋ยวนี้เอา
เอาเฮีย
ก็พยายามอยู่จ้ะแพรวาก็เข้าไป ลบคลิปอยู่จ้ะพี่น้องคลิปที่ว่าเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะที่ว่าติด เด็กน้อยมีเด็กน้อยเนาะแพรวาก็ไปคลิปไปลบไปอันลบอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าขอบคุณที่ว่า ซอยเสียซอยดันแพรวาจนมาถึงจุดนี้เนาะจ้ะเนาะจุดที่ว่า10,000 sub เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า แซ่บพี่น้อง ที่บอกให้ฟังพร้อมต่อแล้วเนาะเมื่อวาน แพรวาก็ไปซื้อ ไปซื้อซ่าไข่มุกเนี่ย ไปซื้ออัน สิเขาโลตัสไปซื้อโลตัสพี่น้องผู้ต่อแถวยาวออกไปข้างนอกว่ะออกนอกโลตัส ไม่ว่ากันโอ้เห็นประตูนั่นเนาะอันนี้อันมีแม่บ้านเพิ่นห้องบอกว่า คนที่ว่ายิ่งสแกนนั่นล่ะ บัตรไข่จ้ะเพิ่นว่าอันไปทางนั้นเด้อเพิ่นว่าทางนั้นก็ได้เด้อจ้าไปทางนั้นแห้งคักก็ทางนี้พี่น้องมันมีสองประตูเนาะสามประตูอันโลตัสจ้ะ ผู้ที่เตรียมเบิร์ดเขาผู้ที่ อันแนวทางนี้ก็ นี่ก็ให้ผ้าไปนะ เอาเว้นว่านี่ได้พี่น้อง เพิ่น บ่มีแห้งอยู่เดียวย่านเพิ่นแบบว่าย่านงุดหงิดน่ะพี่น้องก็ได้ พวกท่านจะเข้ามาก็ขี้มก็เบิดท่าพี่น้อง ก็ได้ต้องเข้าซื้อต้องเข้าไปจะทนเอาหน่อยนึง เอามือไปแตะแต่ผู้ที่อันเครื่องอันที่ว่าพ่น ตกบะเลงเปงปางเอกอายเขาพี่น้องเอ้ย ขั้นว่าบ่ตุบตับมันแพ้ว่าหยังว่า ขั้นบ่เปงปางว่าแม่น้องน้ำฝนพี่น้องย่างปากก็มันโค้มเด้อแม่นเด้ออันนั้นน้องน้ำฝน แซ่บพี่น้อง ชานมไข่มุก
มองมัน
ในโลตัสจ้ะ
อยู่ใต้เป็น
จับของน้ำฝน ของข่อยได้หลายกว่าหมู <laughs>
อะไร
ถ่ายคลิปเลย
ไอ้ที่ ตลก
ฉลอง10,000 ซับเนาะ
ไข่มุกอร่อย
เอา
ไง
ก็ได้เดือดเดือดอยู่เลยจะกะอะไร
แต่อยู่
ไปเอากองนั้นมาให้แม่เลยไป เรียนเปิดไว้ กองที่ว่านายซื้อนั่นเอาสื่อมาให้มันเซอร์ไพรส์เด้อ อันนายสุนันเห็นอันแพรว่า เห็นแพรว่าอันปวดหัวหลายเพราะว่าเพิ่นไปอ่านเบิ่งแล้ว เดินไว้เอา อีกกล้องนึงล่ะอีกปุ๊กนึงปุ๊กใหญ่ปุ๊กใหญ่มา
เราจะเอามา
นี่จ้ะ เพิ่นเพราะมันไม่เกณฑ์พร้อมจ้ะแพรว่าเป็นไม่เกณฑ์นะจ้ะ ก็เลยเพิ่นได้สั่งมาให้จ้ะนี่ เพิ่นมาเซอร์ไพรส์พร้อมมาละ เอาย่ายเพิ่นมา จะปวดหัวหลาย ซื้อมาให้พะนะ กินดีพี่น้องเอ้ย กินแล้วรับดีรับปุ้ยเลยจ้ะนี่เอา จะกอะไรไว้เกาะอะไรแดนขึ้นแดนลงปูบับบับอยู่ เอา นี่จ้ะพี่น้อง กินดีแล้วพี่น้องเด้ออันมันเพิ่นแก่ไม่เกณฑ์พร้อมเพิ่นซื้อมาให้จ้ะ นายสุนันท์ซื้อให้ กินดีจ้ะพี่น้อง อันนี้อีกจ้ะ น้ำมันห้าสหายจ้ะ น้ำมันมะพร้าวน้ำมัน มีน้ำมันมะพร้าวน้ำมัน กระเทียม แล้วก็น้ำ บักมีหาสหายมีกระเทียมมีข้าว มีพริกไทยดำแล้วก็มีมะพร้าวจ้ะพี่น้อง จมูกเข่าจ้ะเอ้ยสี่สหายมันเป็นห้าสหาย น้ำมันสี่สหายจ้ะ ถ้าว่าใส่เบิ่งเม็ดบ่เด้อ นี่พี่น้อง จ้ะ ว่ากินแต่ละสอง นายสุนันท์ซื้อให้จ้ะ ปวดหัวหลายก็ได้ต้องหาอันนี้เนาะ ดีขึ้นในการอันที่พี่น้องถามมาปวดหัวหายยังเนาะจ้ะ ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เสื่องบ่ปวดปกติปวดจ้ะ มื้อนี้เสื่องบ่ปวดจ้ะ ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าว อ้าว เขาบอกอยู่ก็มานั่งก้มกซออยู่มันว่าจักอะไร
อ๋อดูเขา โอ้ใคร
ขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอบคุณพี่น้อง FC
ครับขอบคุณหลายๆครับ
คุณพี่น้อง FC ทุกคนจ้าที่ซอยเสียซอยด่านแพรวาให้มาถึงจุดนี้จ้า จุด10,000 sub นะจ๊ะเนาะขอบบุญขอบคุณจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อกินเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆจ้าขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลห้าไหลมาหาพี่น้องมาเร็วมาพร้อมกัน ขอบคุณจ้าขอบคุณขอบคุณพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจ้า จุ๊บ